ใครที่มีปัญหาน้ำหนักนิ่งนะลองเช็คดูค่ะว่าคุณเผลอกิน 6 สิ่งนี้ทุกวี่ทุกวันวันละนิดวันละหน่อยหรือเปล่า ก่อนจะไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe กดคอมเมนต์ให้ออสการ์ในช่อง LIFE GO LEAN ด้วยค่ะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะถ้าเราจะเปลี่ยนไซส์เนาะจากไซส์ใหญ่มาเป็นไซส์เล็กลง เราต้องเน้นลดไขมันสะสม การทำ IF และการปรับเปลี่ยนอาหารการกินให้เหมาะสมและถูกต้อง จะช่วยให้ไขมันสะสมลดลงได้แม้ไม่ออกกำลังกาย แต่ถ้าใครสะดวกออกกำลังกายออสการ์สนับสนุนค่ะ ออกกำลังกายร่วมด้วยก็จะดีที่สุด อาหารที่ดีนะคะที่กินแล้วจะช่วยให้เราลดไขมันสะสมได้เนี่ยควรจะมี 3 คุณสมบัติค่ะ คือ 1. สารอาหารสูง กินแล้วอิ่มนานและไม่กระตุ้นความอยาก ของที่ออสการ์กำลังจะบอกดังต่อไปนี้นะคะเป็นของที่ตรงกันข้ามกับคุณสมบัติของอาหารที่จะช่วยเร่งสลายไขมันทั้งนั้นเลย มักจะเป็นของที่สารอาหารค่อนข้างน้อย กินแล้วกระตุ้นความอยาก และไม่ได้ทำให้รู้สึกอิ่มนาน 1. ของมันของทอดค่ะ พวกนี้นะคะกินเข้าไปแล้วเนี่ยกระตุ้นการอักเสบของร่างกาย และไม่ได้ทำให้รู้สึกอิ่มนานค่ะ ยิ่งกินยิ่งหิว ยิ่งกินยิ่งรู้สึกอยากค่ะ และอาจจะทำให้คุณผู้ชมได้รับแคลอรี่เกินความจำเป็นของร่างกายด้วย 2. อาหารฟาสต์ฟู้ดรวมถึงอาหารแช่แข็ง และอาหารที่ปรุงสำเร็จแบบพร้อมทาน อาหารพวกนี้นะถ้าเกิดคุณผู้ชมดูหลังฉลาก ถ้าเขามีหลังฉลากให้ดูนะคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าโซเดียมจะค่อนข้างสูง และมีส่วนผสมของน้ำตาล และบางเมนูนะคะอาจจะมีสารกันบูดร่วมด้วย ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับคนลดหุ่นลีนไขมันเท่าไหร่ ไปทานอาหารตามสั่งยังจะดีสักกว่านะคะ ก็บอกให้เขาผัดน้ำนะ แล้วก็เน้นทานเป็นอกไก่ 3. น้ำชง น้ำผลไม้ น้ำอัดลม น้ำรสหวานทุกชนิดรวมถึงเครื่องดื่มศูนย์แคลที่หวานปูดปี๊ดด้วยค่ะ น้ำศูนย์แคลเนี่ยนะคะ รสชาติจะค่อนข้างหวานปรี๊ดเลยนะคะ จริงอยู่ว่าเขาใช้สารให้ความหวาน ซึ่งสารให้ความหวานเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยไม่ได้ทำให้น้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดพุ่งสูงขึ้น แต่สามารถที่จะ ให้ผลในการกระตุ้นความอยากหลังจากดื่มเข้าไปสัก 2-3 ชั่วโมงสังเกตสิคะ จะรู้สึกหิวง่ายหิวบ่อยหลังจากดื่มน้ำศูนย์แคลเข้าไป พอเรารู้สึกหิวง่ายหิวบ่อยก็จะเพิ่มโอกาสการกินจุกจิก ไม่ได้ทำให้คุณผู้ชมรู้สึกอิ่มนานค่ะ 4. อาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตสูง อาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตสูงในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะผลิตโดยอุตสาหกรรมใหญ่นะคะ และมักจะมีส่วนผสมของสารกันบูดน้ำตาล น้ำมันพืชผ่านกระบวนการผลิตสูง เช่นน้ำมันปาล์ม หรือบางผลิตภัณฑ์ก็อาจจะมีพวกมาการีนเนยเทียมเนยขาว shortening ร่วมด้วย และมักจะมีโซเดียมสูง เช่น ไส้กรอกหมูยอปูอัด ลูกชิ้น ขนมปังขาว เบเกอรี่ต่างๆ ที่ผลิตโดยอุตสาหกรรมใหญ่ คุกกี้เวเฟอร์ คอนเฟลก อันนี้ไม่ได้เหมารวมนะ คุณผู้ชมต้องลองอ่านหลังฉลากนะคะ อ่านทั้งสองส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนผสมและข้อมูลโภชนาการ 5. กินซอสหรือน้ำจิ้มหรือพริกน้ำปลาในปริมาณมากเกินไป เราจะพูดถึงตัวซอสที่มีส่วนผสมของน้ำตาล เช่นซอสมะเขือเทศหรือ ketchup ซอสพริก ในส่วนของน้ำจิ้มที่มีทั้งรสหวานและรสเค็มจัดนะคะ เช่น น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มชาบูสุกี้หม่าล่าหมูกระทะ พวกนี้นะคะจะค่อนข้างหวานเค็ม เค็มหวาน และบางแห่งอาจจะใส่ผงชูรสด้วย พวกซอส dip ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีส dip หรืออะไรพวกนี้ อันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ 1 วันปริมาณโซเดียมที่เรากินได้นะคะ คือ 2,300 มิลลิกรัม หรือ 2.3 กรัม แล้วถ้าใน 1 วันเรากินโซเดียมเกินกว่าปริมาณที่เขากำหนด ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกตัวบวมได้ค่ะ น้ำหนักอาจจะขึ้นได้ อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคในการลดหุ่น 6. กินขนมไทย ขนมเบเกอรี่ ขนมกรุบกรอบ ขนมต่างๆ กินทุกวี่ทุกวันเลยค่ะ วันละนิดวันละหน่อยวันละน้อย การที่เรากินขนมวันละนิดวันละหน่อยวันละน้อยไม่ว่าจะเป็นขนมไทยขนมฝรั่งเบเกอรี่หรือขนมกรุบกรอบอะไรก็แล้วแต่กินวันละ 2-3 ชิ้นกินไปทุกวันวันละนิดวันละหน่อยอย่างนี้นะคะ ออสการ์บอกเลยค่ะว่ามันจะเป็นอุปสรรคใหญ่ในการลีนไขมันในระยะยาวนะ เพราะว่าคุณผู้ชมกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกอยากกินอีก แต่พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีสารอาหารอะไรมากมายเลยนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงการกินขนมทุกวันวันละนิดวันละหน่อยค่ะ คุณผู้ชมลองหลีกเลี่ยงของ 6 อย่างที่ออสการ์บอกไปดูนะคะ แล้วก็นอนให้พอค่ะ พยายามนอนให้ได้ 7 ชั่วโมงครึ่งถึง 8 ชั่วโมง และดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ ปรับอารมณ์ให้ค่อนไปทางบวก แล้วก็เพิ่มการทำ IF เข้าไป ลองมาทาน low carb ดูค่ะ low carb ไม่ใช่ no carb นะ คุณผู้ชมสามารถเลื่อนดูคลิปต่างๆ รวมถึงตัวอย่างเมนูอาหาร low carb ได้ในช่อง Life Go Lean ค่ะ ใครที่อยาก lean แบบสุขภาพดีด้วย IF นะคะ อย่าลืมกดติดตามออสการ์ได้ในช่อง Life Go Lean ใครที่อยากมาเป็นลูกเทรนออสการ์นะคะ ก็ทักบ้านสีเขียวได้เลยค่ะ @lifegolean ค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ ใครดูจบและเข้าใจในสิ่งที่ออสการ์พูดพิมพ์ว่าดีจัง